ทำไมเราถึงไม่มีความสุขกับงานที่ทำอะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยมีคำถามนี้กับตัวเองไหม ว่าทำไมเราถึงไม่มีความสุขกับงานที่ทำ ทำไมเราถึงไม่อยากทำงาน ทำไมเราถึง เครียดที่จะ ไปทำงาน ทำไมเราไม่สนุกกับการทำงาน ทำไมเราถึงไม่มีไฟในการทำงาน ทำไมเราถึงไม่รัก ทำไมเราถึงไม่รัก ในงานที่เราทำ ทำไมเราถึงไม่ใส่ใจในงานที่เราทำ ทำไมเราไม่รู้สึกพราว กับงานที่เราทำ ทำไมเราไม่ตื่นเต้น กับงานที่เราทำ ทำไมเราไม่รู้สึกดีกับงานที่เราทำ เห็นไหมคะ คำถามมากมายเกี่ยวกับตัวงานที่เราทำ ทำไมอะคะ เพื่อนๆว่าทำไม มัน ทุกอย่างจะเหมารวมอยู่ ในคำที่ว่าความรู้สึกต่างๆที่เอ่ยมาที่สิตาเอ่ยมาเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเหมารวมในคำที่ว่า ทำไมเราไม่รักงานที่เราทำ ค่ะ วันนี้เรามา สิตาจะมาแชร์ ความคิดของตัวเอง ว่า ทำไมเราถึงไม่รัก ในงานที่เราทำกัน สิตาคิดว่าทุกคนคงเป็นจริง <laughs> สิตาเป็นคนหนึ่งในนั้นที่ ไม่รักงานที่ทำ ไม่ศรัทธางานที่ทำ ไม่พราวกับงานที่ตัวเองทำ ไม่ให้เกียรติงาน ที่ทำ และไม่ให้เกียรติตัวเองด้วยนะ ไม่ให้เกียรติตัวเองกับ งาน ของตัวเอง ไม่ให้เกียรติตัวเองกับงานของตัวเอง ค่ะ แต่บัดนี้ สิตาได้คำตอบของตัวเองแล้วนะ มันเป็นคำตอบส่วนตัวนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่อยากมาแชร์ มันเป็นคำตอบส่วนตัว สิตาทุกข์ทรมานกับงานที่ทำ ตั้งแต่อดีตผ่านการทำงานมา เยอะหลายสิ่งหลายอย่าง ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมาย ผ่านการเลือก ผ่านการตัดสิน ผ่านการวิจารณ์ ผ่านการ แก้ปัญหา ผ่านการทะเลาะ ผ่านการ โกรธโวยวาย เข้าข้างตัวเอง แล้วโทษผู้คนรอบตัว ที่เรามีปัญหาด้วย ว่า คนอื่นผิด มีแต่เราเท่านั้นแหละค่ะที่ถูกต้องอยู่ มันเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ ที่มีกับตัวเองนะคะแล้วก็กับ เพื่อนร่วมงาน สรุปสิ่งที่สิตาได้เรียนรู้จากตัวเองนะคะเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงกล้องมันจะล้ม สิ่งที่สิตาได้เรียนรู้กับตัวเองในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาผ่านงานผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตมามากมาย ผ่านการลองผิดลองถูกผ่านการแก้ปัญหา มามากมาย สรุป แล้วก็สร้างเป็นวิธีการที่ในการรับมือ สำหรับตัวเอง ของตัวเอง จะมาแชร์เพื่อนๆก็คือสรุปนะคะ สรุปทุกปัญหาของสิตา เกี่ยวกับงานว่าทำไมเราไม่รักงานเราไม่ชอบงานเรามีปัญหากับงานมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับหัวหน้ามีปัญหากับ ลูกน้อง กับทุกคน ที่เกี่ยวกับงานเพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่า มันเป็นความทุกข์ทรมาน จากภายในของเรา ที่เราไม่รักตัวเองค่ะ มันเป็นเพราะเราไม่รักตัวเองมันเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไรมันเป็นเพราะเรา ไม่ศรัทธาตัวเองมันเป็นเพราะเราไม่ให้ค่าตัวเองมันเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ ภาคภูมิใจในตัวเอง เรื่องราวต่างๆเริ่มต้นจากตัวเรา ปัญหาต่างๆเริ่มต้นจาก ตัวเรา จากความคิดของเรา ผ่านการตัดสินใจของเรา ผ่านขบวนการ ความคิด ของเราในรูปแบบของเรา คำตอบมันก็เลยต้องเข้าข้างตัวเรา โทษคนอื่นคนอื่นก็คือผิดหมดเลยค่ะผู้คนภายนอกนี้รังแกฉัน ฉันถูกรังแกฉันเป็นเหยื่อฉันถูกทำไมใครไม่เข้าใจฉันเลยทำไมไม่มีใครสนใจฉันเลยทำไมหัวหน้าไม่เข้าข้างฉันทำไมลูกน้องไม่เข้าใจถึงสิ่งที่ฉันกำลังจะทำเพื่อทุกคนทำไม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 อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ความสามารถ ของเรา แต่ละคนที่จะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เห็นไหมคะ ความฉลาด ความชั่วของตัวเรา เหตุผลที่เรามาเข้าข้างตัวเอง ตีค่าตัวเอง แล้วก็ยกความผิดทั้งหมดให้ผู้คน <laughs> รอบตัว มันต้องแก้ในระดับจิตใต้สำนึกข้างในค่ะ เราต้องกลับมามีสติกับตัวเองแล้วก็ทบทวน สิ่งที่คุณต้องทำถ้าคือกลับมา ก็เหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ กลับมาดูข้างใน กลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็วางทุกอย่างลง หนึ่ง เอาเป็นสเต็ปนะคะ หนึ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่เกี่ยวกับตัวเรา ความทุกข์ ความสุข ในชีวิตเราทั้งหมด มันเกิดจากตัวเรา ง่ายๆเลยเพื่อนๆจะได้เข้าใจ หนึ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ชีวิต เรื่องราวในชีวิตของเราทั้งหมดตั้งแต่เราเกิดจนณถึงวันนี้ มันเกิดจากตัวเรา คนเดียว จริงๆ มันเกิดจากตัวเรา แต่เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อไง มันต้องผ่านการลองผิดลองถูก มันต้องผ่านความทุกข์มามากมาย จนคุณไม่สามารถโทษใครในโลกนี้ได้อีกแล้ว แล้วคุณหยุดลง คุณยอมแพ้ คุณยอม คุณไม่มีแรงต่อสู้ คุณไม่มีแรงที่จะ คุณไม่มีใครในโลกนี้ที่จะโทษแล้วว่าเป็นความผิดของผู้อื่นที่รังแกฉัน ทำให้ฉันทุกข์ ทำให้ฉันทรมาน ทำให้ฉันเสียใจ พอถึงวันนั้นนะคะ คุณจะหยุดทุกอย่างลงได้ แล้วคุณก็จะเหนื่อย เหนื่อยจนไม่มีแรงที่จะคิดแม้แต่จะโทษคนอื่น แล้ววันนั้นแหละค่ะ คุณจะได้อยู่กับตัวคุณเองจริงๆ คุณหยุดทุกอย่างลง และถ้าคุณมีบุญมากพอ <laughs> คุณจะมีสติระลึกชาติได้ว่าทุกสิ่งที่เราทำที่เราเลือกเกิดจากตัวเราทั้งสิ้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดจากตัวเราทั้งสิ้น ทางแก้ กลับไป อยู่กับตัวเอง ไปทบทวนถึงเรื่องราวในชีวิตของตัวเราเอง ไม่มีใครค่ะ จะทำให้เราทุกข์ได้มากมายมหาศาลเท่าตัวเราเอง ไม่มีใครค่ะ ที่จะมีอำนาจ เข้ามาเป็น ตัว ทุกข์ให้เราได้ถ้าเราไม่อนุญาตและไม่ยกอำนาจนี้ให้เขา และฝากชีวิตไว้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตเองและเพื่อที่จะหาใครสักคนไว้สำหรับเป็นข้ออ้างในการโยนความผิด ค่ะ มันเป็นการ ฝากชีวิต เพื่อที่จะไม่ต้องรับผิดชอบตัวเอง มัน ไม่ต้องใช้ เขาเรียกอะไรมันไม่ต้องโทษตัวเองมันไม่ต้อง รับผิดชอบ แต่มันผิดนี่คะ โอเค เอาไปคร่าวๆก่อนแล้วต้องการรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกคลิปต่อๆไปบาย